สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไมค์นะคะ วันนี้ไมค์จะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับอาหารทานเล่นพื้นเมืองดั้งเดิมของคนจังหวัดภูเก็ตค่ะ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่าเกลือเคยเลือดหมู ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากปีนังนะคะ มีชื่อเรียกอีกชื่อนึงว่ารอจักนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบหลักสำคัญของเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย เกลือเคยภูเก็ตค่ะ เดี๋ยวไมค์ขอตัวไปเตรียมวัตถุดิบ อุปกรณ์สำหรับทำเมนูไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ซึ่งส่วนประกอบหลักของเมนูนี้นะคะ นั่นก็จะมีเลือดหมู แตงกวา สับปะรด แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนะคะ เกลือเคยภูเก็ตค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น เครื่องเคียงของเรานะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆให้พอดีคำกันก่อนนะคะ หลายคนอาจสงสัยใช่ไหมคะว่าเลือดหมูจะทานกับเกลือเคยได้ยังไง เพราะว่าเกลือเคยอ่ะมีรสชาติคล้ายกับน้ำปลาหวาน เดี๋ยวเราไปลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลือดหมูค่ะ เลือดหมูนี่นะคะไม้ซื้อมาเมื่อเช้านะคะ หลังจากที่ซื้อมาจากตลาดเราก็ต้องต้มก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาคลุกทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยนะคะ เริ่มจากมะม่วงก่อนเลย ว้าย ต่อไปก็สับปะรด แตงกวา แล้วก็เลือดหมูค่ะ อุ้ยเยอะมากเลยอะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเกลือเคยภูเก็ตค่ะ ตอนนี้ค่ะ แพคเกจจิ้งของเขาน่ารักมากเลยนะคะ ร้านก็อยู่ที่ตำบลกระทู้นะคะ อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ สามารถซื้อเป็นของฝากได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อมาเป็นเครื่องจิ้มกับผลไม้ก็ได้ค่ะ ราดไปอย่างนี้เลย ว้าว น่ากินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะ กับเมนูเกลือเคยเลือดหมู หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อนึงว่ารอจักนั่นเองค่ะ น่ากินไหม ดูเลย อู้ อืม มันคล้ายๆกับ ยำผลไม้อะค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจเกลือเคยนะคะ จากร้านเกลือเคยในทูภูเก็ต เดี๋ยวมาจะแปะลิงก์หน้าเพจ Facebook ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทางร้านนะคะก็จะขายเป็นกระปุกแบบกระปุกกระปุกละหกสิบบาทค่ะ ถ้าแบบกล่องแบบนี้นะคะ กล่องละหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ จัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะทำเมนูเกลือเคยเลือดหมูแบบไมค์ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ ไมค์รับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอน สำหรับวันนี้ไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย